และนี่ก็คือต้นมะนาวแห่งความหวังของเรานะคะ นับดูคร่าวๆติดลูกประมาณ 50 ลูกนะต้นนี้ ก็ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ที่ดกได้ขนาดนี้นะ ช่วงที่มะนาวติดดอก ออกลูกเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะบำรุงเขาสักหน่อยนะ วันนี้ก็จะมา บำรุงเขาด้วย ปุ๋ยชีวภาพสูตรเร่งด่วนของเรานะคะ แล้วก็เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า มะนาวนี่จะมีลักษณะใบหงิกด้วยนะคะ นี่ก็เป็น สาเหตุ ที่ทำให้มะนาวเจริญได้ไม่เต็มที่นะคะ ตามหลักวิชาการเขาก็บอกว่าเป็นลักษณะของมะนาวที่ขาดธาตุอาหารรองนะ ก็คือแคลเซียมนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาให้ปุ๋ยชีวภาพ ให้ทั้งอาหารหลักอาหารรองไปในตัวเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะประมาณ 20 ลิตรนะ ปุ๋ยชีวภาพสูตรเร่งด่วนของเรา อันนี้ก็จะเป็นกะปินะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ กะปินี่ก็จะมี สาร ไซโตไคนินนะคะ ซึ่ง จะเป็นตัวเร่ง การแบ่งเซลล์หรือการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะ ผงชูรส ปริมาณเท่าๆกัน ผงชูรสนี่ก็ ชื่อทางเคมีเขาโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนาะ ก็จะเป็น กรดอะมิโนที่จำเป็นอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือจะช่วย เร่งการเจริญเติบโตการติดดอกออกลูกนั่นแหละนะ รวมพลังกัน ละลายน้ำสักนิดหนึ่ง ให้กะปิละลายนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง ไม้ดอกไม้ผลนะ ในเชิงเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็คือ ถ้าเราหา ปุ๋ยคอกยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงที่เขาติดดอกออกผลหรือว่าต้องการเร่งการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยก็ใช้สูตรนี้ได้เลย ตามด้วยไข่ค่ะ ไข่ก็คือ โปรตีนเนาะ โปรตีนซึ่ง ก็เป็น สารอาหารที่พืชต้องการเช่นเดียวกัน ไข่1ฟองตีรวมกันลงไป แล้วก็ผสมในน้ำประมาณ 20 ลิตรเนี่ย สูตรนี้ สัก เดือนละ2ครั้งก็ได้นะคะ ช่วงที่ พืชกำลัง มีการเจริญเติบโตอย่างเช่น ช่วงติดดอกเนี่ยนะ ติดดอกออกผลเนี่ยนะ ละลายเข้ากัน แล้วก็อีกหนึ่ง ตัวช่วยที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปหยิบก่อน นั่นก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเราก็จะใส่ไปพอประมาณนะคะประมาณ50 ซีซีอันนี้ไม่ตายตัวนะแต่อย่าไม่ต้องใส่เข้มข้นมากก็ได้ ก็จะเป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นใช่ไหมคะอันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม ออกซิเจนนะ ในดินเนี่ยนะทำให้รากพืชเนี่ยหาอาหารเก่งขึ้นนะคะเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็เสริมภูมิ ต้านทานของพืชนะคะ รวมกันลงไป อันนี้ก็พร้อมใช้แล้วก็รดได้เลยนะคะรดให้ชุ่มได้เลย ทีนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือเปลือกไข่ป่นนะจริงๆป่นได้มากกว่านี้ยิ่งดีนะคะใส่เครื่องปั่นไปเลยนะ เปลือกไข่นี่ก็จะเป็นแหล่งของสารแคลเซียมที่ดีนะคะ เปลือกไข่ หรือว่าช่วงนี้เรามีหอยต้มเนาะซื้อหอยต้มมากินเมื่อวานนี้ก็เปลือกของหอยเนี่ยสามารถจะมา บุบมาป่นๆในลักษณะของเปลือกไข่นี่แต่อย่าไปใส่เครื่องปั่นนะ <laughs> เดี๋ยวเครื่องปั่นพัง <laughs> ก็เอาใช้ไม้นี่แหละทุบๆเปลือกหอยให้ละเอียด เนี่ย แล้วก็มาโรยได้นะเป็นแหล่งรวมแคลเซียมที่ดีนะคะหรือ พวกยิปซัมพวกปูนขาวนะคะอันนี้ก็จะมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมนะปูนขาวเราก็จะโรยไปสัก ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะไม่ต้องเยอะนะคะปูนขาวนี่ก็ป้องกันแมลงเชื้อราในดินได้ด้วยนะคะปรับสภาพ pH ของดินได้ด้วย ประมาณนี้แล้วเราก็จะใช้น้ำ เนี่ย ที่เราทำเมื่อกี้นี่ปุ๋ยสูตรเร่งด่วนนี่ก็ รดลงไปเลยนะคะ รดไปให้ชุ่ม ก่อนอันนี้ก็พรวนดินไว้แล้ว ก็เป็นการบำรุงไม้ดอกไม้ผลง่ายๆนะคะ ทำสัก อย่างน้อยเดือนละครั้งถึง2 ครั้งถ้ามีเวลานะ รดให้ชุ่มๆไปเลย เดี๋ยวไปรดของฝั่งนู้นด้วย ต้นหม่อนเนี่ยรดได้นะคะรดได้หมดเลยนะ ไม้ดอกไม้ผลที่เราปลูกไว้ ก็จะมารดมะนาวต้นนี้ด้วยติดแค่4 ลูก <laughs> อันนี้บำรุงไม่ทันช่วงที่เขาติดดอกก็ไม่ได้บำรุงบำเรออะไรดินตรงนี้ก็จะเป็นดิน ไม่ค่อยมีธาตุอาหารดินปนทรายนะก็จะ เนี่ยมาบำรุงตอนที่เขาแบบดอกร่วงไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องตัดแต่งเล็มกิ่งนะแล้วก็จะเอากิ่งนะมาปักชำแบบควบแน่นนะ ก็จะเป็นทางลัด สักเดือนหนึ่งเขาก็มีรากแล้วค่ะก็คือตัดกิ่งยาวๆที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปเนี่ย ก็จะเร็วกว่าเรามาตอนมา เพาะเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็จะไม่ได้รากแก้วเหมือน เพาะเมล็ดนะเนาะ นี่ต้นนี้อาจจะได้ย้ายนะนี่มาขึ้นตรง เนี้ยมัน หรือว่าจะต้องแบบเขาเอ็นหาแสงนะแสงก็ช่วงนี้จะร่มๆจะมีแสงเฉพาะช่วงบ่าย ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำสัก ถ้าไม่ลืมมีเวลาก็ 2-3 สัปดาห์แล้วก็มาทำครั้งหนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าเป็น วิธีการบำรุงนะคะ ผลผลิต บำรุงต้นไม้โอ้สมอง <laughs> ยังไม่กินข้าวสมองขาดอาหารคิดไม่ค่อยออก บำรุงเนี่ยไม้ดอกไม้ผลช่วงที่เราต้องการเร่งการเจริญเติบโตหรือว่าช่วงที่เขาติดดอกออกผล นะก็จะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลนะ อันนี้ได้สัก ประมาณ2 เดือนแล้วตั้งแต่ติดผลมานะ ก็อีกสักพักเป็นเดือนนะเราถึงจะได้เก็บผลผลิตนะคะเดี๋ยวก็จะพามาเก็บมะนาวต้นนี้กันนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์แป้นรำไพนะเปลือกหนาๆไอ้เปลือกหนาเปลือกหนา เปลือกหนาๆแบบนี้นะเดี๋ยวก็จะหามะนาวแป้นเปลือกบางน้ำเยอะอะไรมาปลูกเพิ่มด้วย โอเคนะคะขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนนะสายแล้วขอขึ้นบ้านไปหาทำอะไรกินก่อนแล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนเช่นเคยวันนี้ลาแล้วบ๊ายบาย